พาไปดูบรรยากาศของการถือศีลกินผักกันหน่อยนะครับ อย่างที่จังหวัดภูเก็ตเขามีการประกอบพิธีลุยไฟครับ หรือว่าพิธีโก้ยโหยนะครับ เนื่องในประเพณีถือศีลกินผักก็มีประชาชนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมกันเป็นจำนวนมากเลยครับ พิธีโก้ยโหยหรือว่าพิธีลุยไฟเป็นพิธีกรรมหนึ่งในงานประเพณีถือศีลกินผักที่ภูเก็ตนะครับ ที่ศาลเจ้าจุยตุ๋ยเต้าโบเก้งซึ่งเป็นศาลเจ้าขนาดใหญ่อันดับต้นๆของจังหวัดก็มีการประกอบพิธีที่ลานหน้าบริเวณถนนหลวงพ่อครับ สำหรับพิธีนี้ก็เป็นพิธีกรรมหนึ่งในงานประเพณีถือศีลกินผักตามความเชื่อคือเป็นการสะเดาะเคราะห์นะครับล้างสิ่งที่ไม่เป็นมงคล มีองค์พระเป็นผู้สะเดาะเคราะห์ให้กับผู้ร่วมพิธีนอกจากนี้ยังเป็นการขอพรจากองค์พระให้ช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้หมดไป โดยจะให้ม้าทรงขององค์เทพเจ้าเดินหรือวิ่งผ่านกองไฟจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งหลังจากองค์พระผ่านกองไฟหมดแล้วก็จะอนุญาตให้ผู้ร่วมถือศีลกินผักที่ มีความมั่นใจว่าตนเองสะอาดและบริสุทธิ์ทั้งกายและใจ ร่วมเดินลุยไฟโดยองค์พระจะเป็นผู้อนุญาตว่าจะสมควรให้ร่วมลุยไฟได้หรือไม่ครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นวันที่ 6 ของงานประเพณีถือศีลกินผักประจำปี 2567 ก็จะมีการประกอบพิธีแห่พระรอบเมืองของศาลเจ้าแห่งนี้ครับจะมีม้าทรงขององค์เทพเจ้าต่างๆร่วมขบวนแห่ประมาณ 2,000 คนและยังมีพี่เลี้ยงม้าทรงติดตามเป็นจำนวนมาก จากภูเก็ตไปดูที่เบตงก็คึกคักเช่นเดียวกันนะครับบรรยากาศที่หอนาฬิกาเทศบาลเมืองเบตงเป็นสถานที่จัดพิธีลุยกระเบื้องในงานเทศกาลถือศีลกินผักของวัดโพธิสัตว์โตเจ้าแม่กวนอิมเบตงหรือว่าวัดกวนอิมเบตง นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากก็มาร่วมพิธีในครั้งนี้นะครับ ก่อนที่เหล่าม้าทรงจะเริ่มทำพิธีมีคณะมังกรสิงโตจากวัดเฉินหวังเมี้ยวกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียแสดงให้คนที่มาร่วมงานรับชมอย่างงดงามเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าเด็กๆและคนที่มาร่วมงานเป็นอย่างมากครับ จากนั้นบรรดาม้าทรงทั้งชายหญิงของไทยและมาเลเซียเริ่มประกอบพิธีเข้าทรงและเดินลุยกระเบื้อง ม้าทรงบางองค์เดินเหยียบบนกระเบื้องไปเลยนะครับแบบที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้นะครับ หลังจากพิธีลุยกระเบื้องเสร็จแล้วบรรดาม้าทรงผู้หามเกี้ยวองค์พระ ได้เดินไปประกอบพิธีลุยไฟ ที่ด้านข้างอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ซึ่งบริเวณนี้ก็มีประชาชนและนักท่องเที่ยวมารอชมเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันครับ